เคกลับมาละเมื่อกี้มันตัดไปผมถ่ายทำนานเกินไปกลับมาละกลับมาละ นี่คือหัวหน้าหน่วยคนใหม่ใช่ไหมผมไม่ใช่ แต่ผมไม่แน่ใจนะ แล้วผมก็ไม่ค่อยชอบด้วยแต่ให้อยู่เหนือสุดเลย ต่อไปกินโจร่างนี้ดีผมบอกว่าผมชอบ มันให้ A สูงกว่า สูงสุด โอเค ต่อไปอุราฮาระ รู้อะไรไหมผมไม่ค่อยชอบปู่เลย ถึงแม้จะเป็นหัวหน้าก็เถอะแต่ก็ให้อยู่ในระดับ S นะถือว่าชอบอยู่ อุราฮาระผมชอบสุดในหมวดหมู่นี้แล้วกัน ต่อไปกอน ไปเลยผมให้ดีกว่าพวกดีกว่าอันนี้ ผมไม่ชอบร้านของอิจิโกะมากพูดตรง ผมไม่ชอบเลยคือแบบทำให้แบบจุมาสู้สุดหล่อเท่ของผมมันกลายเป็นเงี้ย พลังหายไปแต่ภาคนี้ผมว่าภาคนี้ก็เศร้าอยู่นะ ตอนที่มันเสียตอนที่แบบมัน หมดหวังจริงอ่ะ อ๋อต่อมาอิจิโกะร่างนี้ ร่างหอโลดเต็มหน้ากาก อยู่อันนี้กันนะแต่ให้ต่ำสุด ไม่เหนือกิมจออันหนึ่ง ลีลิเน็ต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  ลีลิเน็ต ชอบไหม มีผมไม่สนใจมันเลยตัวเนี้ย ไปเลยพวกนี้แต่สนใจกว่าพวกนี้นะ แล้วก็ตัวนี้มันอันนี้มันสองตัวนี้สามตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันเป็น ยมทูตกับฮอลโลครึ่งเหมือนเดิมเหมือนกับอิจิโกะใช่ปะใช่ใช่ใช่ ระดับ พวกนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย แต่ให้หนึ่งตัวแล้วกันนะ ตัวนี้เหมือนตอนจบมันจะมาเป็นหัวหน้าหน่วยเลยใช่ปะ น่าจะใช่อยู่ก่อนกันจูตัวนี้ ก็อยู่ไป ส่วนตัวนี้อยู่หลังกันจู นี่โคมาเอดะใช่ไหมแล้วนี่ใคร เนี่ยใคร ไม่รู้ปล่อยไปแล้วกัน โคมาเอดะ ไปเลยหลังสุด ไปอยู่ด้วยกันเลย ต่อไปรันนิคุ ผมก็ให้เครดิตมันดีนะ S S ไหม ไม่รู้ผมว่ามันเก่งดี ผมชอบดาบความวิญญาณมันอะ ไปอยู่กับงินเลย ใครดูก็จะรู้เลย เดี๋ยวทำไมมันเนียวสองร่าง โอเคต่อไป คือ มันชื่ออะไรนะคุโรซึจิมายุริ โอเค ประมาณนี้ต่อไปตัวนี้ฟูบิงของมันคือที่มันแบบ777ใช่ป่ะ ลัคกี้อุ้ย ไม่ชอบโฆษณาเลย มีวิธีลบไหมครับ ให้ดีกว่าก่อน โอเค ต่อไป โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยโอเคตัวต่อไปคือ บีก็จำชื่อไม่ได้ มันคือ รองหัวหน้าหน่วยน่าจะหน่วย7ใช่ไหมที่มันเป็นลูกน้องของฮิราโกะ number 2 number 2ของ หน่วยของฮิราโกะใช่ปะ ให้สูงๆหน่อยแล้วกัน สูงไว้ สูง ดีกว่าโชเทนดีกว่าไอ้นี่ ต่อไป เนเรีย อันนี้คือร่างนั้นใช่ปะ อันล่างภาคสุดท้ายอ่ะ อันนี้สู้กับราชาควินซี่ เนวผมว่านะผมก็ชอบเนวอยู่นะ ระดับ A แล้วกันไม่มีอะไรเกิดขึ้น A นี่ออกมาก่อน ไป ให้อยู่ด้วยกันมันเป็นด้านเดียวกัน ส่วนอันนี้ ไป โอเค อันนี้ตัวอะไรผมดูไม่ออก เวลาใส่หน้ากากแล้วผมดูไม่ออกเลยต้องเห็นตั้งหน้าพวกเนี้ย ต่อไปอันนี้คือ เบอร์4ใช่ไหมหรือเบอร์5สักอย่างหนึ่ง น่าจะเบอร์5ของอารันคา ผมไม่ชอบกินหน้ามันเลยแบบ ยังไงไม่รู้อะผมไม่ชอบเลย แต่ผมให้ดีกว่าเมนอสแกนเดย์แล้วก็ตัว3ตัวนี้แล้วกัน ต่อไปตัวเดียวกันแต่คนละร่างไปอยู่ด้วยกันเลย โอริฮิเมะเหรอ โอเค ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีนะเลย ต่อไปอาบาไรเรนจิ อาบาไรอยู่นี่แล้วกัน ชอบอยู่พอสมควร ผมมาอิจิโกะขึ้นไปเลย อิจิโกะอยู่ไหนหมดอ่ะอันนี้ด้วยเอาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย อิจิโกะผมจะไว้นี่ผมชอบอิจิโกะมากผมอินมากเลย นะผมจะเอาขึ้นไปให้หมด ยกเว้นบางตัวโอเคครบละที่ผมต้องการ โอเคต่อไปอุโนะฮานะหัวหน้าหน่วยที่4คนแรกเอ้ยไม่ใช่คนแรกคนก่อน ตัวนี้เป็นตัว นี้แล้วใช่ไหม ตัวไหนเอ๊ะตัวนี้กลายเป็นหัวหน้าแทนผมจำได้ผมเพิ่งดูมา อุโนะฮานะเหรอ สูงกว่าเนว สลับที่กับเนวโอเค ริลูกะ ตรงนี้โอเค ต่อไปตัวนี้ มันก็คือหัวหน้าหน่วยอีกคนหนึ่งใช่ไหมหน่วย9น่าจะหน่วย8หรือหน่วย9นั่นแหละจำไม่ได้แล้ว ใครจำได้มันบอกด้วยนะบราโอเคต่อไปอันนี้มัน เป็นหน่วย อะไรนะมันแบบ หน่วยที่มันแบบมีหน้าที่แบบคอยฆ่าคนใช่ปะที่มันสร้างลูกน้องออกมาได้ แหละมาก ผมชอบกับตัวพวกนี้นะแต่ก็ไม่ได้ชอบมากอ่ะโอเคโอเคโอเค ต่อไปลูเกีย ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องพูดมาก ต่อไปพ่อของอิชิดะ อูริวพ่อของอูริวใช่ไหม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไป ซาโดะ บรา โอเค ต่อไป ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้อีกอะ ผมจำได้แค่ว่าบางใครมันชื่อโอคุโจเดนเคนเมโอจำปวดยากเลยจำยากจริง บอกเลยว่าเป็นหัวหน้าหน่วยที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ให้เครดิตหน่อยแล้วกัน โอเค ต่อไปตัวนี้มันเป็นเพื่อนของ โยริจิใช่ไหม ไม่นี่ไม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 ่โอเคโอเคโอไปสิ นี่สินี่ไงฮิราโกะมาแล้วฮิราโกะฮิราโกะฮิราโกะ ฮิราโกะเหรอ ฮะ S อยู่กุสุก็กิมจอนิดนึง ต่อไปตัวนี้ผมขอแป๊บนึงขอนึกชื่อก่อน ผมนึกออกละมันชื่อซึคิชิมะนั่งอยู่เป็นนาทีเนี่ยกูนึกออก ซึคิชิมะเหรอ ว่าเลยเป็นตัวร้ายหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบเลยแทบไม่ชอบเลย คือความสามารถมันน่าแบบน่าโกรธมาก แบบโกรธมากที่ผมความสามารถมัน แต่ ไปอยู่นี่แล้วกัน น้องก็เคยมาช่วยอิจิโกะไปครั้งหนึ่ง ต่อไป เคียวราคุ หัวหน้าหน่วยที่1คนปัจจุบัน ไม่ใช่เรียกหัวหน้าใหญ่คนปัจจุบัน ก็ SS แล้วกันนะ อยู่หลังซาราคิคิมปาจิ ต่อไปตัวนี้ ชื่ออะไร มันจำไม่ได้ จำได้แค่ว่า ดาบของมัน ผมจำหน้ามันได้นะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้จำชื่ออะไรไม่ได้เลย มันไม่ค่อยเด่น โจเทนอยู่ไหน นี่ไง ตัวนี้ผมข้างกลางๆเลยผมให้มันอยู่กับนี่แล้วกัน อยู่กับหัวหน้าของมัน หัวหน้าเก่ามัน ต่อไปซุยฟง เฉยๆมาก เฉยๆมาก เฉยๆต้องอยู่ B เฉยๆ จะอยู่หลังกินโจร่างนี้ ต่อไป นี่ก็ไอเซนโซสเกะก็เหรอ ผมชอบไอเซนโซสเกะนะ ฉันให้อยู่ด้วยกัน อ๋อเข้าไปเลย ไอเซนโซสเกะ ต่อไปตัวนี้ ตัวเดียวกันนี่หว่า มันคือตัวที่อะไรนะ ที่มันสร้างตุ๊กตาวูดูออกมา แล้วก็ทำลายอวัยวะของคนอื่นใช่ไหม มันจืดจางมาก จืดจางขนาดเนี้ย ตัวเดียวกันผมรู้ ใช่ไหม นี่ อันนี้ก็จืดจางกว่าอีก จืดจางมาก ไม่หรอกมันเด่นแหละ แต่ผมไม่ชอบแค่นั้นเอง ไป ไม่ อันนี้อยู่เหนือกว่า อันนี้เหนือกว่า นั่นแหละ ต่อไป นี่ใครอ่ะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ มาดูตัวนี้ก่อน ค่อยๆไปทีละตัว ที่ผมจำได้ค่อยๆไปก่อน โอเค โอเค ต่อไป ตัวนี้ผมไม่รู้จัก ตัวนี้ไม่รู้จัก นี่ไง หมายเลข3โอ้ยของตก อันนั้นค่าหมายเลข3พลังมันคือความเสียสละใช่ไหม ให้แย่กว่านี่แล้วกัน โอเค ต่อไป ฮิสึกายะโทจิโร่ ไม่ต้องพูดมาก ขึ้นไปเลย มันเท่มากเลย 2ตัวนี้ อันนี้ก็โทจิโร่ใช่ปะ ผมไม่ใช่ อาจจะเป็นร่างโตก็ได้ ใครจะรู้ ต่อไป คูยิโอร่า เป็นตัวร้ายในเรื่องที่ผมชอบที่สุดละ มันเทพ มันทุกอย่างเลย อิชิดะอุริว ครับพ่อ รู้ไหมผม สองตัวนี้ผมไม่ชอบเลยให้อยู่แรงเดียวกันแล้วกัน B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  อ่ะโอเคไม่ โอเคไม่ โอเค ต่อไปตัวนี้ หลังท้ายเลยไป นี่ผมก็มีตัวที่ไม่ชอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่นอน ไหนดูดิมันมีเยอะปะ เยอะแน่เลย เยอะแน่เลย เอาเป็นว่าอ่ะไปเลยต่อเลยแล้วกันนะก็แบบ มันเยอะจริงกับเรื่อง ผมจำไม่ได้ตัวนี้ อันนี้ยามีใช่ไหม ไปด้วยกันเลย โอเค อ่ะโอเค นี่คือโยรุอิจิใช่ไหมเอ้ยแป๊บนึงผมเห็นอะไรบางอย่าง แป๊บนึง ขอจัดอันดับใหม่ก่อน โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะใหม่อีก โอเคเท่านี้น่าจะพอหมดพอเจาะ เฮ้ยหมดแล้ว มันหมดแล้วในที่สุด20 นาทีอะมั่นใจ โอเคก็ โยรุอิจิ ผมก็ชอบนะแต่ให้อยู่ต่ำกว่าอุราฮาระแล้วกัน ผมชอบร่างที่มันเป็นแมวมากกว่า หน้าแบบร่างสุดท้ายอะที่มันสู้แรงวิญญาณเปลี่ยนทุก5 นาทีผมชอบร่างนั้นไม่ใช่แรงดันวิญญาณเปลี่ยนทุก1 วิเปลี่ยน48 ครั้งต่อไปตัวนี้ ฟูบิงเกม ไปเลยอยู่หลังเลยหลังท้ายไปเลย ต่อไป ยูมิจิกะ ให้ดีกว่า นิดนึงโอเค ครบสักทีดูมันเยอะมากมันเยอะมาก อ่ะ มันเยอะมาก เรื่องนี้ตัวละครเยอะจริง ที่ผมว่ายังไม่ครบนะแค่เด่นๆ เดี๋ยวตัวนี้มาไง ไม่ใช่ อันนี้คือ ผมดูไม่ออกมันคือ ราชาควินซี่หรือมันคือ หรือมันไม่ใช่หรือมันคือ อันนั้น ซันเกสึ ผมว่าไม่ใช่ผมว่ามันคือตัวราชาควินซี่แน่เลย ดีอิจิโกะร่างนี้นิดนึง โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้าง ก็ลงให้ครบแล้วนะ ทุกตัวที่ผมชอบ โดยหลักๆตัวที่ผมชอบก็มีเท่านี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเนี้ย ที่ชอบมากๆ แล้วก็ตามนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ผ่านปีเก่ามาแล้วเนาะ ก็ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้ว ที่สวัสดีปีใหม่ ถึงแม้จะลงช้าเหมือนเดิมก็เถอะ ขอบคุณที่ติดตามชมด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันไว้คลิปใหม่ในคลิปหน้า บาย บาย.